กิจกรรม MLS มีอะไรบ้าง ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ เจ เจ จะมาบอก ไปดูเลยครับผม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น FC Point หรือว่าเติมพาร์ทต้องร้าน Double P Shop เลยครับผม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ไร้ refund รับประกันไม่โดนแบนครับผม ไม่ใช่แค่สามารถเติมเกม FC Mobile เพียงเกมเดียว ร้าน Double P Shop สามารถเติมได้อีกหลาย ๆ เกม ยังไงก็ลองทักไปถามดูก่อนได้เลยครับผม หากใครที่สนใจเติมเกม สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของร้าน Double P Shop ได้เลยครับผม หรือ add ไลน์ไปที่ Double P Shop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ร้านนี้บริการเป็นกันเองมากครับ และยังเติมไวอีกด้วยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
อ่าก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JJ Fc Mobile นะครับวันนี้ก็อยู่กับ เจ เจ คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับวันนี้ เจ เจ ก็จะมาอาบอกนะครับ รายละเอียดเนาะเกี่ยวกับกิจกรรม MLS เนาะและวิธีการเล่นต่างๆวิธีรับของวิธี นั่นนี่ คร่าวๆนะครับจะมาบอกคร่าวๆเนาะนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะหรือว่าใครที่ ยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา บอกให้หมดเลยนะครับเนาะก็จะเข้าใจเลยนะครับผมจะไปช้าๆและจะบอกให้ละเอียดเลยเนาะนะครับประมาณนี้ผมก็ เราก็กดเข้ามาได้เลยเนาะก็คือเนี่ยครับนี่ตรงนี้นะเรากดเข้ามาได้เลยครับปั๊บนี่เรากดเข้ามาปั๊บครับผม มันจะมีอยู่สามหน้านะก็คือหน้า MLS แล้วก็ Pay off MLS กับยุคสมัยนะครับอ่า ยุคสมัยเนาะมันจะมีอยู่สามอันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละอันเลยนะครับอ่าอันแรกนะครับก็ MLS เนาะ ตรงนี้นะครับตรงนี้อ่าเราเลื่อนมาดูที่ตรงนี้ครับอ่าตรงนี้นะถ้าเรายังไม่ได้เล่นเนี่ยมันจะเป็นคำว่า kick off kick off อยู่ตรงนี้ครับให้เรากดปุ่ม kick off ได้เลยแล้วเราก็อ่ามันจะปลดล็อกทั้งสี่อันนี้นะเออทั้งห้าอันนี้นะครับรวมโฆษณาเนาะนะครับเราก็ต่อวันนึงเนี่ยเราจะเล่นได้อันละครั้งเนาะก็หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับก็เล่นทั้งหมดห้าอันเนาะเอ้ยเล่นเล่นทั้งหมดสี่อันนะครับแล้วก็ดูโฆษณาอีกหนึ่งอันนะครับก็ ทำให้หมดเลยนะครับทำให้หมดเลยเนาะถ้าเราทำหมดปั๊บนะครับเราก็จะได้โทเค็นถ้วยนะครับมาเรื่อยๆนะครับเนาะนะก็พอได้มาเสร็จปั๊บนะครับมันจะกลายเป็นการสะสมสะสมโทเค็นหมายความว่ายังไงสะสมโทเค็นหมายความว่าอ่าถ้าสมมุติว่าเราได้แปดอันแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะปลดล็อกให้นะครับก็คือถ้าเราสะสมโทเค็นได้เท่าไหร่มันก็จะปลดล็อกให้นะครับแต่ว่า เราสามารถเอาโทเค็นไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้นะครับเอาไปสุ่มเอาไปแลกเปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่ได้นับเนาะนี่เนี่ยครับเขาบอกตรงนี้ว่า นี่นะการใช้โทเค็น M MLS นะครับจะไม่ส่งผลต่อความคืบหน้าเป้าหมายโอเคป่ะนะครับก็คือมาเขาจะนับตามที่เราเล่นถ้าสมมุติว่าเราเล่นวันนี้เราได้ สามสิบ อ่าเขาก็จะนับ สามสิบ ต่อให้เราใช้ไปหมดเขาก็จะนับ สามสิบ นะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเราเราทำไปถึง ห้าสิบ ปั๊บเดี๋ยวตรงนี้มันก็ปลดล็อกให้ละนะครับทำถึง แปดสิบ ปั๊บไอ้วันยาม่าก็ปลดล็อกให้นะครับทำถึง หนึ่งร้อยสิบ ก็แพ็คอันต้าเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็มัดเชนะครับเนาะเราก็ พยายามนะครับอย่าขาดเนาะเข้ามาทำทุกวันนะครับเพราะว่ากิจนี้นะเวลามันสั้นนิดเดียวนะครับอาจจะประมาณ สิบสอง วันนะคิดว่านะ สิบสอง หรือ สิบสี่ วันผมจำไม่ได้นะครับมันประมาณนั้นแหละนะครับมันเป็นกิจรองเนาะนะครับเป็นกิจขั้นนะครับใครที่เอ่อ อยากได้ของฟรีนะต้องมาทำครับผมนะโอ้โห นะทำแค่นิดเดียวครับนะก็มานั่งทำตรงนี้เสร็จครับผมนะเราก็รอรับของได้เลยนะครับเราก็รอรับของได้เลยอ่ะต่อไปครับมาอันที่สองนะเป็น Pay off เอ็ม แอล เอส ครับ Pay off เอ็ม แอล เอส เนี่ยมันจะมี อยู่ประมาณ สามอันนี่นะครับมีประมาณสามอันอันแรกนะครับคือชนะ เอ็ม แอล เอส ครับอ่าชนะหกแมตช์นะมันวงเล็บว่าชนะหกแมตช์ชนะ เอ็ม แอล เอส ครับเนี่ยมันหมายความว่าให้เรามาเล่นตรงนี้ครับอ่ามาเล่นตรงนี้เห็นปะนี่ นี่ครับ เอ็ม แอล เอส ครับก็คือเราไม่ได้เล่นแค่อันเดียวนะเราต้องเล่นทุกคู่เลยครับเล่นตั้งแต่คู่นี้นะครับยันมาคู่นี้ปั๊บแล้วก็มาคู่นี้ นะครับแล้วก็มาตรงคู่นี้นะครับคู่นี้เสร็จแล้วก็คู่นี้แล้วก็จะมาคู่ชิงนะครับก็คือเราต้องเล่นทีละคู่เลยนะครับต้องเล่นทีละคู่เลยเนาะนะครับแต่เราต้องใช้ทีมตัวเองเล่นนะเราเราเราจะใช้ทีมตัวเองเล่นนะครับก็มาถึงรอบชิงปุ๊บมันจะครบหกแมตช์พอดีนะครับเราก็นั่งเล่นไปเลยครับมีตรงไหนให้จิ้มเราก็จิ้มไปเลยนะครับเนาะพอชนะครบหกแมตช์ปั๊บอันนี้มันก็กลายเป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ทำสำเร็จเนาะอันแรกนะครับต่อไป เดี๋ยวผมจะข้ามมาอันที่สามนะครับก็คือเล่นสามแมตช์ในบทยุคสมัยอ่าเล่นสามแมตช์ในบทยุคสมัยเนี่ยคือยังไงครับเรามาดูตรงนี้ยุคนี่ นะครับเราเลื่อนมาทางขวานี่นะครับนี่มันจะมีตรงนี้ครับยุคก่อตั้งนะมันจะมีให้เล่นสามอันก็คือหนึ่งนะครับสองและสามอันนี้นะครับพอเราเล่นสามอันนี้ปั๊บ อ่าทั้งสองอันนี้ทั้งสตอยคอฟและมัตเทอุสมันจะปลดล็อกให้เรารับฟรีทั้งสองอันเลยนะครับทั้งสองการ์ดเลยนะครับเราก็รับได้เลยเนาะนะครับเป็นของฟรีเนาะนะครับแล้วส่วนอันอื่นนะครับมันก็จะตามอาทิตย์เนาะนะครับก็คือเราอยากรู้ว่ามันรีตอนไหนวันไหนนะครับแล้วก็ดูเวลาตรงนี้ได้เลย refresh ในอีกห้าวันนะครับในอีกห้าวัน ถ้าเราทำสำเร็จปั๊บนะครับถ้าเราทำสำเร็จปั๊บเรารับของปั๊บอีกห้าวันมันก็จะมีภารกิจใหม่มาให้ทำแล้วก็มาอ่านตามนี้ต่อนะครับเนาะแล้วเราก็ ไปเล่นในอาทิตย์ต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวมันก็จะแจกพวกเบคแฮมอองลีอะไรเงี้ยกาก้านะครับเนาะทำตามอาทิตย์ไปนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับอันที่สองเนาะนะครับซื้อแพ็คพื้นฐาน เอ็ม แอล เอส ห้าแพ็คอ่าตรงนี้นะครับหลายๆคน เข้าใจผิด หลายๆคนไปซื้อผิดฮะ ถามผมตลอดว่าพี่ครับทำไมแพ็คผมไม่เพิ่มทำไมตรงทำไมตรงนี้ผมไม่เพิ่มทำไมผมไม่ถึงห้าแพ็คผมซื้อไปแล้วตั้งสิบแพ็คยี่สิบแพ็คแต่ผมยังไม่ได้เลยอ่างงคนดูงงนะครับเดี๋ยวคนดูหลายๆคนอ่ะต้องดูดีๆนะครับอ่ะเรามาอ่านตรงนี้ก่อนเลยซื้อแพ็คพื้นฐาน MLS ห้าแพ็ค พื้นฐานนะครับไม่ใช่มาตรฐานเรากดเข้ามาที่ร้านค้าได้เลยฮะกดเข้ามาที่ร้านค้าเสร็จปั๊บมาตรง Top Event ปั๊บ นี่ฮะเราหาคำว่าแพ็คพื้นฐาน MLS นะก็คืออันนี้นะครับแปดร้อยเพชรหรือว่าหนึ่งร้อย FC โอเคนะแปดร้อยเพชรหรือหนึ่งร้อย FC เท่านั้นนะครับเป็นแพ็คพื้นฐาน MLS นะไม่ใช่มาตรฐาน MLS หรือว่าแพ็คพื้นฐานฮีโร่นะครับดูให้ดีเนาะนะครับเราก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับห้าแพ็คนะครับกดไปเลยนะครับก็สะสมให้มันครบห้าแพ็คนะครับตามแต่ละอาทิตย์เนาะเราไม่ต้องซื้อทีเดียวก็ได้นะครับค่อยๆเก็บเพชรแล้วก็ซื้อไปก็ได้นะครับพอเรา อ่าซื้อครบห้าอันปั๊บอันนี้มันก็ได้นะครับพอเรารับครบทั้งสามอันนะครับไอ้สามอันนี้มันก็จะปลดล็อกนะครับแล้วแล้วแต่เรานะว่าเราจะเลือกอันไหนครับอ่าเก้าสองเก้าเจ็ดนะครับหรือว่าเก้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ดหรือว่ามัตเชลาโน่เนาะผมก็เลือกมัตเชลาโน่ไปนะครับเนาะเดี๋ยวมันก็ถ้าก็รู้ๆกันอยู่เนาะทุกคนก็คงต้องเอามัตเชแหละนะครับส่วนใหญ่เนาะนะครับเดี๋ยวก็อีกห้าวันปั๊บมันมีภารกิจใหม่ไม่ทำมัตเชก็มีต่อนะครับนะก็กิจก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น pass นะครับเป็นบัตรผ่านนะครับเป็น pass ของเนสต้านะครับเนาะก็ผมคิดว่าถ้าใครเติมได้ก็อยากให้เติมนะครับเพราะว่า pass มันคุ้มมากนะครับเนาะทุกๆ pass นะเราพยายามเก็บให้ได้ทุก pass เลยนะครับใครที่เป็นสาย pass เนาะหรือว่าแบบใครที่งบน้อยนะครับอยากจะเติมแต่งบน้อยก็เน้นเติม pass เอานะครับเพราะว่าของข้างในเนี่ยมันคุ้มที่สุดแล้วครับผมนะมันคุ้มที่สุดแล้วนะครับมากเอ่อมันดีกว่าเราไปเติมเปิดแพ็คเงี้ยแล้วมันเกลือนะครับเนาะโอเคนะอ่าประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะสามารถคอมเมนต์ถามผม ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับก็เดี๋ยวผมมีสาระดีๆมาฝากมีสาระอะไรดีๆมาฝากผมก็จะเอามาลงให้นะครับเอามาบอกทุกๆคนเอามาแชร์ต่อแน่นอนนะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับฝากเคาะใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับรีโพสต์ให้กันก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมนะที่เข้ามารับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ